สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งอ้ายชาย
เอาละ รดแค่ ฝนโดนฝน ฝนโดนเยอะ
เออ ฝนก็ตกอยู่เด้อค่ะ แต่เพิ่นอยากหดไหมค่ะ
เขาน้อยใจ
เป็นหยังคืออยากหด
เขาน้อยใจ
เออ เดี๋ยวเขาน้อยใจค่ะ มาเบิ่งซุมื้อซุมื้อค่ะทุกคน ต้นบักทุเรียนเพิ่น เอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังเห่อต้นบักทุเรียนค่ะทุกคน อ้ายชาย
เมื่อไหร่จะได้ใส่ปุ๋ยนะ
เออ
คนเดียวพอ มันมีฝนดิ
เออ หดกะคุเดียวค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะเดินไปดู
เป็นจั่งใดอ้าย ข้าวเกิดไป
ข้าวเนี่ย เห็นไหม เกิดแล้วเนี่ย
ไปเลาะเบิ่งดู ข้าวเกิดแล้วบ่
เห็นไหม อันนี้เพิ่งหว่านเมื่อ 4-5 วันที่แล้วเนี่ย เกิดแล้วเนี่ย
เกิดแล้วบ่ ใส่เบิ่งดู
เกิดแล้ว
ใส่ค่ะทุกคน เบิ่งมาแล้วค่ะ
เกิดเล็กๆ นะ เห็นไหม เกิดแล้วนะ
เออ
เห็นไหม แต่ทางนู้นที่หว่าน
ข้าวเริ่มแตกหน่อแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ
เกิดแล้วเขียวๆ เนี่ย
เพิ่นเริ่มแตกหน่อแล้ว
แต่ทางนู้นเขียวแล้ว ทางที่หว่านก่อนหน้านี้
เออ แต่ว่าทางห้วยน่ะนะ
อันนี้ข้าวดอบ่ ข้าวใหญ่
เออ อันนี้ข้าวดอ ข้าวเจ้าดอ ข้าวเริ่มแล้วค่ะทุกคน ขนาดหว่านได้จักมื้อเนาะอ้าย
5 มื้อนะ
5 มื้อเนาะ
5-6 มื้อ
เออ 5-6 มื้อนะคะ ข้าวเริ่มเกิดแล้วค่ะทุกคน
ฝนตกใส่พอดีไง หว่านปุ๊บฝนตกปั๊บ
หว่านปุ๊บนะคะ มื้อรุ่นมาก็ฝนตกใส่แบบ แล้วก็ตกต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน
ตอนกลางวันกลางคืนฝนตกเลย
เออ น้องภูผาก็มามื้อนั้น น้องภูผามาจุดบั้งไฟค่ะ จุดบั้งไฟน้อยขอฝนนะคะ เออ ก็เลยได้ฝนมาพอดีค่ะทุกคน นะคะ ต้นบักทุเรียนเฮาก็อยู่เถียงนา อยู่เถียงนาน้อย เถียงนาฮ้างค่ะทุกคน
จะรีโนเวท
เดี๋ยวเพิ่นสิรีโนเวทใหม่อยู่เนาะค่ะ คือจั่งว่าล่ะค่ะ
จะเดินไปดูตรงขอบสระ
มีอะไร เจ้าสิย่างไปไสอ้าย
คุณขอบสระ นี่สระ
ขอบสระบ่
สระอยู่คุณ
ใส่ค่ะ
เห็นไหม
สระอยู่หม่องพุ้นค่ะ อ้ายชายนี่ดุคักค่ะทุกคน มานาซุมื้อซุมื้อ เออ มานาซุมื้อ เออ ลำไยก็ต้องได้ตามมานำ <laughs> ใส่แม่นเพิ่นดุคักค่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ ค่อยๆ ย่างเด้ออ้ายเอ้ย ตอนนี้การขาเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะทุกคน อ้ายชาย ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปหาหมออยู่ค่ะ แบบหมออัน อยู่จังหวัดพิษณุโลกพุ้นเด้อค่ะทุกคน เป็นหมอเกี่ยวกับโรคเส้นเลือดในสมองตีบนี่แหละค่ะทุกคน เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดในสมองนะคะเนาะ พอดีอาวนะคะ อาวเพิ่นไปหาหมอนะคะ แล้วก็ทางบ้านเพิ่นนะคะ ไปแล้วก็ว่าเซาหลายคนอยู่นะคะ แบบว่าย่างเป็นปกติหลายคนนะคะ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ลองไปเบิ่งนะคะ อ้ายชายก็เลยว่าสิไปนะคะ พ่อเพิ่นก็สิพาอ้ายชายไป อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะทุกคน ก็ไปพุ้นล่ะค่ะ ต้นเดือนมิถุนาเนาะค่ะ พ่อเพิ่นสิพาไป แต่ลำไยคือสิบ่ได้ไปนำดอกค่ะ เพราะว่าลำไยก็เริ่มท้องแก่แล้วนะคะ ก็สิบ่ค่อยได้เดินทางแล้วนะคะ ลำไยก็บ่อยากเดินทางหลายเนาะค่ะ แต่นี่ก็มานานี่ก็ อันนี้ขี่รถมาเด้อค่ะ ตอนแรกปกติให้อ้ายชายเพิ่นขี่รถซาเล้งมา แต่ว่าเพิ่นอยากให้ลำไยมานำนะคะ ลำไยก็มา ก็เลยให้เพิ่นพาขี่รถยนต์มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าว่าซั่น คันขี่รถไอ้ซาเล้งหรือมอเตอร์ไซค์มันสิทะเนียนแฮงนะแม่ค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ท้องก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เพราะว่าก็เข้าสู่เดือนที่ 7 แล้วนะคะ ลำไยก็บ่กล้าย่างไปเด้อค่ะ มันขรุขระนะคะ ให้อ้ายชายเพิ่นย่างไปเบิ่ง อุ้ย คันเป็นแบบว่าปกตินะคะ ที่แบบอันนั้นนะ ลำไยคือสิถ่ายไปเบิดแล้วค่ะทุกคน นำไฮ่นำนา ที่ลำไยอยากไปคือหยังรู้บ่คะ ลำไยอยากไปเก็บผักบุ้ง <laughs> อยากไปเก็บผักบุ้งอยู่ตรงริมห้วยน่ะแหม อยู่ตรงริมไอ้สระ อยู่ตรงพู้นน่ะแหมค่ะทุกคน ฮะ บักมี่ว่าซั่นนะคะ พ่อซุปแล้วบ่บักมี่ เอาไปซุปบ่ ที่จริงคันได้มาไฮ่มานาซุมื้อเนาะค่ะ แล้วก็ได้อยู่ไฮ่อยู่นานี่ เฮาก็ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ถ้ากินเนาะค่ะทุกคน เฮาบ่ต้องซื้อหั้นแหมค่ะทุกคน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ คือจั่งที่ลำไยกับอ้ายชายพากันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง แล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะค่ะ อยู่บ้านเนาะค่ะทุกคน อยู่ทางบ้านน่ะ เพิ่นสิฆ่าหมูแล้วก็เฮ็ดเป็นพูดแหมค่ะทุกคน ก็เลยได้หลายนะคะ เฮ็ดพูดละ 500 จั่งซี้แหมค่ะ ก็ได้หมูหลาย เพิ่นก็สิได้กินประจำเลยค่ะ พวกหมู พวกเนื้อนะคะ พวกเนื้อวัว เนื้อควายนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูด เห็นไหมคะ เพิ่นก็สิมาถามว่าเอาบ่จั่งซี้นะคะ เพิ่นสิมาถามกัน พ่อก็ว่าเอา เพิ่นก็เอามาส่ง แล้วก็เฮาก็มา แล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้จั่งซี้แหมคะ เฮาก็ทยอยเฮ็ดกินนะคะ คือจั่งลำไยว่านั่นล่ะ หมูเต็มตู้เย็นเลยค่ะ มีล็อต 1 ล็อต 2 จั่งซี้นะคะทุกคน เต็มตู้เย็น เฮาก็เลยทยอยแบบว่าเอาออกมาเฮ็ดเป็นเมนูนั้นเมนูนี้เนาะค่ะ แล้วก็เอามา รวมกับวัตถุดิบที่เฮามีอยู่ อย่างเช่น ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนานี่เฮาบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ประหยัดได้อีกหลายเลยค่ะ ผักบุ้งนานี่ เกิดอยู่ตามไร่ตามนานะคะ แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษนำจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วก็แซ่บนำนะคะ คันผู้ใดมักกินผักนี่นะคะ โอ้ย คือจั่งลำไยนี่ก็ โอ้ย เป็นสวรรค์เลยล่ะค่ะ เป็นสวรรค์ของคนกินผักเลยนะคะเนาะ ให้เป็นผักปลอดสารพิษนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วยายก็ โอ้ย มีความสุขเนาะ ได้กินผัก ได้กินอีหยังที่แบบเฮาชอบ เฮาอยากกินนะคะ มาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาเนาะค่ะทุกคน อ้ายชายก็ดุ ลำไยก็บ่ได้เบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิดุได้ส่ำใดน้อว่านะคะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนดุ เป็นคนขยันอีหลีค่ะ ตอนเฮ็ดงานนี่เพิ่นก็บ่อยู่บ่เซาเด้อค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดุว่าซั่นหนึ่งนะคะ มาอยู่บ้านก็ดุ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ แต่เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายแฮงที่แบบว่าเพิ่นเป็นนี่ล่ะ เป็นโรคเส้นเลือดตีบนี่ล่ะค่ะทุกคน เป็นเส้นเลือดตีบนะคะ ตอนแรกเพิ่นย่างบ่ได้เลยเด้อค่ะทุกคน ตอนแรกนี่ลุกย่างบ่ได้ แต่ว่ากำลังใจเพิ่นดีมากๆ เลยค่ะ คันแม่นคนจั่งใดจั่งหนึ่งนี่ โอ้ย แบบก็สิท้อสิหยังเนาะค่ะนะ ว่าเจ้าของย่างบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็ต่อสู้มาเรื่อยๆ นะคะเนาะ ต่อสู้ ลำไยก็ให้กำลังใจเพิ่น ต่อสู้มาเรื่อยๆ ก็จนว่าเพิ่นย่างได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่า แรกๆ น่ะก็เริ่มแบบว่าซ่อยเหลือตัวเองได้ ย่างได้นะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ ก็จนเพิ่นไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดอิหยังอยู่โรงแรมอยู่หยังพู้นล่ะค่ะทุกคน ได้เป็นเกือบปกตินะคะทุกคน เหลือแต่ว่าเพิ่นย่างแบบยังบ่ทรงตัวดีจั่งซี้นะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนมันบ่ค่อยมีแรงนะคะเนาะ แต่ตอนนี้ลำไยก็คิดว่าเป็นนำเส้น นำเส้นเพิ่นนะคะทุกคน เส้นเอ็นเส้นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเหมือนบ่ได้อันนี้แหมคะ เขาเอิ้นว่าหยังก่อเนาะ เพิ่นบ่ได้อันนี้โดนน่ะแหมคะ เส้นมันก็เลยยึกเลยหยังจั่งซี้เนาะ ลำไยคิดว่านะคะ นั่นแหละ บัดนี้ ก็เลยต้องเฮ็ดกายภาพนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าตอนเพิ่นเฮ็ดงานน่ะก็บ่ค่อยมีเวลา ช่วงที่แรกๆ ช่วงที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานตอนนั้นหยุด 3-4 เดือนน่ะ ลำไยก็พาเพิ่นเฮ็ดกายภาพ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ อันนั้นถ้ามีเวลา บัดนี้พอได้ไปเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่ค่ะ พอได้ไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ ก็บ่ได้มีเวลาเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานนี่ก็เลิกดึกทุกมื้อนะคะ บัดนี้พอมาฮอดก็เมื่อย แล้วก็บ่ได้เฮ็ดกายภาพนะคะ ตั้งบักโดนหนึ่งค่ะ เป็นเวลาตั้งว่า 2 ปีพู้นนะคะทุกคน นะคะ นั่นแหละบัดนี้ ก็เลยว่านี่แหละ พอมาอยู่บ้านนะ มาอยู่บ้าน ก็เลยว่าให้เพิ่นไปหาหมอแล้วก็เฮ็ดกายภาพไปนำนะคะ แต่เพิ่นก็อยากกรีดยางเด้อค่ะทุกคน เพิ่นว่าเฮ็ดได้อยู่ว่าซั่น แต่ลำไยคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่น้อทุกคน คิดว่า กรีดยงกรีดยาง เพิ่นว่าค่อยๆ เฮ็ดไปว่าซั่น เพิ่นว่ามันแบบบ่ได้งานหนัก แต่ว่ากรีดไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อยก็พักจั่งซี้นะคะทุกคน เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ อิหยังบ่ลองก็บ่รู้เนาะค่ะ ก็ลองเบิ่ง ที่หาเพิ่นเฮ็ดได้เนาะค่ะ ก็จะมีแผนหนึ่งแผนสองนะคะ ลองให้เพิ่นลองกรีดยางเบิ่ง ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้ก็โอเค แต่ถ้าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ มันย่างยากหรือจั่งใด หรือเมื่อยหรือหยังจั่งซี้ ก็สิมีแผนสองนะคะ แผนสองก็คือไปค้าขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลำไยยังบ่อยากเฮ็ดอิหยังแบบว่าหลายๆ อย่างพร้อมกันนะคะ เฮ็ดทีละอย่างก่อนนะคะ อันนี้ก็คือว่าอันดับแรกเลยก็คือว่าลองมากรีดยางเบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าอาชีพหลักนะคะ พ่อกับแม่เฮาพากันเฮ็ดเป็นเกษตรกรนะคะ กรีดยางนะคะ เฮาก็เลยว่านี่แหละ เฮ็ดอาชีพตามพ่อกับแม่ของเฮาที่พาเฮ็ดจั่งซี้นะคะทุกคน ก็เลยว่ากรีดยางลองเบิ่งก่อนนะคะ ถ้ามันเฮ็ดได้ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเฮ็ดบ่ได้ แผนสองเฮาก็คือค้าขายนะคะ ก็คือเฮ็ดพวกเปิดร้านอาหารจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เปิดร้านอาหาร อาจจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าเป็นร้านกาแฟ หรือร้านอิหยังจั่งซี้ เพราะว่าเฮาก็มีความรู้อยู่แล้วจั่งซี้แหมคะทุกคน แบบว่าเฮ็ดอาหารได้หลากหลายเนาะค่ะ อาหารไทย อาหารยุโรป ชากาแฟเฮาก็ส่งได้อยู่จั่งซี้แหมคะทุกคน ขอแต่ว่าเฮามีเงินทุน แล้วก็มีทำเลดีๆ สักแห่งหนึ่ง เฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะคะ เฮ็ดแบบพอมีพอกินนะคะ ชีวิตเฮาแบบเฮ็ดแบบพอเพียง พอมีพอกินก็พอนะคะ เพราะว่าเฮาไปดิ้นรนไปต่อสู้มาคักแล้วจั่งซี้แหมคะทุกคน แล้วแม่ก็ โอ้ย จากบ้านมาจั่งว่า 10 กว่าปี สิ 20 ปีแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ไปมามากพอแล้วจั่งซี้นะคะทุกคน ก็เลยว่าได้เวลาแล้วนะคะ ได้เวลาที่เฮาจะกลับมาอยู่บ้าน ก็คือชีวิตคนเฮาก็คือต้องมีหลากหลายเนาะค่ะเนาะ เฮาได้ไปพบไปเจอสิ่งที่เฮาแบบว่า เฮาไปมาแล้ว ความฝันเฮาว่า เฮาเรียนจบ เฮาอยากไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดตามความฝันเฮามาเบิดแล้วนะคะ ลองเฮ็ดมาเบิดแล้ว เฮามีความสุข เฮาอิ่มโตในจุดๆ นั้นแล้วจั่งซี้นะคะทุกคน บัดทีนี้ บั้นปลายชีวิตเฮานะคะ เหลืออีก 10 20 30 ปี หรือจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ คนเฮาก็คืออาจสิอยู่บ่ฮอด 100 ปีนะคะทุกคน เฮาก็เลยว่า โอเค คันซั้นชีวิตที่เฮาเฮ็ดงาน ชีวิตที่เฮาไปใช้ชีวิต การเฮ็ดงาน ความสะดวกหรูหรา หรือความหยัง เฮาก็ผ่านเบิดแล้วนะคะ บัดนี้เฮาสิลองมาใช้ชีวิตอยู่แถวบ้านนอกนะคะ อยู่แถวบ้านเกิดเฮา มาพัฒนาบ้านเกิดเฮาจั่งซี้นะคะทุกคน เฮาลองมาใช้แบบนี้เบิ่ง ก็คือว่าเฮ็ดให้ชีวิตเฮานี่คุ้มค่านะคะ ได้ชีวิต ได้รถ ได้หลากหลายรูปแบบจั่งซี้นะคะทุกคน แบบว่าเฮาบ่มักอิหยังที่แบบว่าจำเจเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังแบบเฮ็ดโดนๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ มันก็ ลางเทื่อมันก็เกิดการอิ่มโตเนาะค่ะ บางเทื่อเฮาก็อยากใช้ชีวิตแบบอีกแบบหนึ่งของเฮาจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ ก็เลยพากันตัดสินใจ อีกอย่างหนึ่งนี่แหละ ลำไยก็ท้องพอดีพอดีเลยค่ะ ก็ได้โอกาสที่เหมาะเจาะเหมาะสมมากๆ เลยค่ะทุกคน นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ อุ้ย หั่นน่ะ คันลำไยได้เว้า <laughs> ทุกคน คันลำไยได้เว้านี่เว้าคักคัก จนลืมเวลานะคะ เพราะแต่ละคลิปลำไยสิบ่ให้เกินประมาณ 10 นาที บ่ให้เกินประมาณ 8-9 นาทีนะคะ มันสิโดน มันสิโหลดลงยากนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย